องค์เอ๋ยองค์ผู้โทเจ้าเอาหลักธรรมเป็น ใหญ่ องค์พระพุทธเจ้าเพิ่นได้บัญญัติไว้คนเฮาได้ แม่นนับถือคนเฮาได้ แม่นนับถือโอ้ยโอ้ยโอ้ย นา แล้วฟังเรื่องท่านพ่อเฟื่องเรื่องเราลำประวัติท่านเฟื่องโซ่ที่กูสัตว์วัดธรรมสถิตเจ้าสำนักท่องตำบลเหงาเมืองระยองกองสาเป็นพระอริยเจ้าทางที่แห่งหมู่เฮาภาคตะวันออกเจ้าอยู่ทางฝั่งทะเลหลวงภาคผู้ย่านวิสิตผู้เฮาดอกซื้อทางการแต่เกิดอยู่ทางแถวไกลเมืองระยองนี่ละทานโอ้ยนอพ่อซื้อเทียนแม่ซื้อเหลี่ยมอยู่ทางพี่ดอกกินไก่พ่อเมื่ออายุได้สมควรบวชเป็นพระอุโบสถบางกะจะดอกทินเดิมดาเขาจังค่อยติดตามเจ้าพอดีเฮาเดินป่าทุดงจากป่าตาคล้องกุ้งดุงจร มายัตติไม่ได้เข้าในไฟธรรมยุทธ อยู่วัดจันทรารามตำบลจันนิมิตรดอกแห่งเมืองจันพีทุดงไปโนหลายที่ไปตามสงทานผู้ใหญ่ถึงหนองผือนาใน อาจารย์มันท่านอยู่ยังฟังธรรมเจ้าผู้สั่งสอนนี่คือท่านพ่อเฟื่องผู้เรื่องเลิกธรรมะได้ไปพิจารณาเห็นดอกแห่งอาจารย์เจ้าท่านอาจารย์เนาเว้าถึงโพลีอยู่นำนำเจริญธรรมตั้งเจกีโพลีท่านต่างเขาอาจารย์มันผู้เว้าสอนบอกหน้าประการในวิสุทธิมรรคนั่นมากมายหลายหล่นว่าจาใจตนนั้นให้มีศีลไว้ก่อนสมาธิกะจังสอนปัญญาพร้อมสู่อันอาจารย์มันนั่นแล้วดอกคัดเข่งหลายประการทั้งสำนานการสอนดอกเปียบเปื่อยหลายสอนน้องผือหน้าในบ้านสามเดือนได้มาอยู่นั่นคือท่านพ่อเฟื่องเล่ามายังอยู่อีสาน อยู่หนองผือบอนบ้านพันนาแห่งเมืองสกล อยู่บ่ดนคือไผถาดขันบ่เอาด้วยคืออาหารดินฟ้าปัจจุธา บ่ได้โซยอยู่กับหลวงปู่มันข้าวปางนั่นบ่อยู่นานพอเฟืองกับเต้าบ้านตะวันออกคือหลัง ธรรมสถิตคือวัดดอกบอนมาเนายังอยู่จังหวัดระยองพี่ตามบัญชาของท่านของสมเด็จพระไดกาวมหาวีระวงศ์ตวนผู้บัญชาสั่งให้ลงมายังอยู่ระยองแดนตะวันออกกองต้องยองเป็นสถานอยู่มานานหึงหึงดอกวัดว่าเจริญเลื่อยพระคู่ย่านพิสิทธิ์เจ้าระยองเฮานั่นลือสา ท่านพ่อเฟืองของเมป่าสังขารยาย อยู่ตังเดนสังขารยาย อยู่ตังเดนผู้ฟังเอ่ย เอ่ย เอ่ย น้อ